เธอบอกให้ฉัน
ชวนตื่นตาตื่นใจกับวิวทิวทัศน์อันงดงาม น้ำสีฟ้าและป่าสนในหุบเขาจนหลายๆ คนยกให้ที่นี่เป็นดั่งสวิตเซอร์แลนด์พังงา สวิตเซอร์แลนด์พังงา เมืองหินเก่าถ้ำทองหลาง ตื่นตาตื่นใจกับน้ำสีฟ้า ป่าสนในหุบเขา จุดเช็คอินแห่งใหม่สุดปัง ที่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์พังงา unseen จังหวัดพังงา เชื่อกันว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี ที่นี่คือเมืองหินเก่าถ้ำทองหลางอำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ชวนมาเช็คอิน ถ่ายรูปสวยๆท่ามกลางขุมน้ำสีฟ้าที่รายล้อมไปด้วยป่าสนในหุบเขา ซึ่งในอดีตที่นี่คือเหมืองหินแร่ที่ได้ทิ้งร่องรอย กลายเป็นขุมทรัพย์สุด unseen ของจังหวัดพังงา ใครที่เคยมาเที่ยวเหมืองหินถ้ำทองหลางแล้ว หรือสวิตเซอร์แลนด์พังงาแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เหมืองหินถ้ำทองหลาง พิกัดอำเภอทับปุด จังหวัดพังงา
ยอมรับความจริงที่เจอ ฉันละคิดถึงเธอ หยุดพลัำเพอและพอแค่นั้น โอ้ใจดวงน้อยจะเคี้ยวแค่เพียงไม่นานตราบใดสิ้นรสน้ำตาล หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย